สวัสดีครับ เมื่อความสัมพันธ์มันเดินทางมาถึงจุดที่ต้องขึ้นศาลเพื่อหย่าร้าง หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นตัวตัดสิน แต่ในโลกของกฎหมายแล้วไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่ชี้ขาดผลแพ้ชนะจริง ๆ คือสิ่งที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้ นั่นก็คือพยานหลักฐาน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่า จะเตรียมหลักฐานยังไงให้มันแน่นพอ ที่จะพาเราก้าวข้ามความสับสนไปสู่ความชัดเจน และความพร้อมที่จะเดินต่อไป
คำถามอาจจะดูตรงๆนะครับ ว่าในคดีฟ้องหย่าเนี่ย อะไรกันแน่ที่ตัดสินผลแพ้ชนะ แต่ผมว่าในสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยอารมณ์แบบนี้ การหาคำตอบที่แท้จริงให้เจอเนี่ยแหละ คือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลย ซึ่งในความเป็นจริงของกระบวนการในชั้นศาลคำตอบมันทั้งชัดเจน แล้วก็หนักแน่นกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับ
เอาละครับ มาดูกันที่หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 เนี่ยศาลท่านจะมองเรื่องเหตุแห่งการหย่า โดยอิงจากข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้เท่านั้นเลยนะครับ ไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึก พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทางกฎหมาย นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเตรียมพยานหลักฐาน ถึงเป็นขั้นตอนที่แบบชี้เป็นชี้ตายของคดีได้เลย
ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็ลดความเครียดลงไปได้บ้างนะ ลองเปลี่ยนมุมมองกันสักนิดนึงครับ แทนที่จะมองว่านี่คือการต่อสู้ที่ต้องปะทะกัน ให้ลองมองว่าเรากำลังสร้างบ้าน หรือสร้างคดีของเราขึ้นมาอย่างเป็นระบบ และเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้ในการก่อร่างสร้างคดีนี้ขึ้นมา ก็คือพยานหลักฐานในรูปแบบต่างๆ นั่นเองครับ
โอเคครับ แล้วถ้าเราจะสร้างคดีให้มันแข็งแกร่งเนี่ย เราก็ต้องรู้จักเครื่องมือที่เรามีอยู่ในมือก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งชุดเครื่องมือพยานหลักฐานที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ จะแบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่หลัก ๆ เลย ที่เรียกได้ว่าครอบคลุมแทบจะทุกมิติของการพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลเลยครับ
และนี่ก็คือเครื่องมือทั้ง 4 อย่างของเราครับ 1 คือเอกสาร 2 คือพยานบุคคล 3 คือพยานวัตถุกับพวกภาพถ่ายต่างๆ และสุดท้ายคือพยานผู้เชี่ยวชาญ แต่ละอย่างก็มีพลังมีน้ำหนักในการพิสูจน์แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละชิ้นเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่เครื่องมือชิ้นแรกเลย เอกสารครับ ผมว่านี่อาจจะเป็นหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ได้นะ เพราะมันคือสิ่งที่บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ดิ้นไม่ได้ เปลี่ยนคำพูดไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อความในไลน์ใน Facebook มันมีเวลาบอกชัดเจน ใบแจ้งความจากตำรวจ หรือใบรับรองแพทย์ที่ออกมาโดยคุณหมอที่เป็นกลาง เอกสารพวกนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ ร้อยเรียงเรื่องราวตามข้อเท็จจริงขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่อีกฝ่ายจะมาปฏิเสธทีหลังได้ยากมากๆเลย เครื่องมือชิ้นที่ 2 พยานบุคคลครับ ถ้าเอกสารคือโครงเรื่องที่แข็งแกร่ง พยานบุคคลก็คือคนที่มาเติมสีสันและชีวิตชีวาให้กับเรื่องราวนั้น คนเหล่านี้คือคนที่จะมายืนยันเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยสิ่งที่เขาได้เห็น ได้ยินมากับตัวเองคำให้การของพวกเขานี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องราวมันมีน้ำหนัก มีชีวิตขึ้นมาในศาล ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อยๆ หรือคุณครูของลูกที่อาจจะสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่
มาถึงเครื่องมือที่ 3 พยานวัตถุ โดยเฉพาะพวกภาพถ่ายและไฟล์เสียงต่างๆ อันนี้คือทรงพลังมากนะครับ เพราะมันเหมือนกับการยกเหตุการณ์มาให้ศาลดู ให้ศาลฟังด้วยตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย คลิปวิดีโอ หรือไฟล์เสียงที่บันทึกคำพูดข่มขู่ หรือคำสารภาพอะไรบางอย่างไว้ บอกเลยว่าหลักฐานประเภทนี้เนี่ย แทบจะเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายปฏิเสธได้ยากที่สุดแล้วล่ะครับ
และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในชุดเครื่องมือของเราก็คือ พยานผู้เชี่ยวชาญครับ ในบางคดีที่มีความซับซ้อนมากๆศาลอาจจะต้องการความเห็นจากมืออาชีพเพื่อมาช่วย แปลหรือตีความหลักฐานบางอย่าง เช่น ให้คุณหมอมายืนยันลักษณะของบาดแผล ให้นักจิตวิทยามาอธิบายผลกระทบทางจิตใจที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กๆ ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ จะช่วยเพิ่มน้ำหนัก และความน่าเชื่อถือให้กับข้อกล่าวอ้างของเราได้อย่างมหาศาลเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็รู้จักเครื่องมือทั้ง 4 ชนิดกันไปแล้ว แต่การมีเครื่องมือดีๆ อยู่ในมืออย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการรู้วิธีใช้เครื่องมือเหล่านั้นอย่างมีกลยุทธ์ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการวางกลยุทธ์ที่ดี ก็คือการทำความเข้าใจก่อนว่า หลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือไม่เท่ากัน
ใช่แล้วครับ อย่างที่เห็นในตารางนี้เลย หลักฐานแต่ละอย่างมีน้ำหนักไม่เท่ากันจริง ๆ ในมุมมองของศาล ลองคิดดูง่ายๆครับ เอกสารที่ออกจากหน่วยงานราชการ อย่างใบรับรองแพทย์ หรือบันทึกประจำวันของตำรวจ แน่นอนว่าต้องมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ส่วนเอกสารส่วนตัวอย่างแชทหรือคำให้การของพยานบุคคล ก็จะลดหลั่นกันลงมา การเข้าใจลำดับชั้นตรงนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราวางแผนได้ถูก ว่าควรจะให้น้ำหนักกับการหาหลักฐานชิ้นไหนก่อน และนี่คือ keyword สำคัญของกลยุทธ์ทั้งหมดเลยครับ การเชื่อมโยง หลักฐานทุกชิ้นที่เราอุตส่าห์รวบรวมมา มันต้องมีเป้าหมายครับ มันต้องสามารถเอาไปผูกโยงเข้ากับเหตุแห่งการฟ้องหย่าตามที่กฎหมายกำหนดไว้ข้อใดข้อหนึ่งให้ได้ อย่างเช่น ถ้าจะฟ้องหย่าด้วยเหตุผลว่าถูกทำร้ายร่างกาย หลักฐานก็ต้องเป็นใบรับรองแพทย์ที่ระบุสาเหตุบาดแผล ไม่ใช่แค่คำบอกเล่าลอยๆ การเชื่อมโยงนี่แหละครับที่ทำให้หลักฐานของเรามันมีความหมายและมีพลังในชั้นศาล โอเค เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างจริงกันดีกว่า ว่าเราจะเอาเครื่องมือต่างๆ ที่ว่ามาเนี่ย มาประกอบร่างรวมกันให้กลายเป็นชุดหลักฐานที่ทรงพลังสำหรับเหตุฟ้องหย่าในแต่ละกรณีได้ยังไง เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ ว่ามันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กอย่างกรณีการมีชู้เนี่ย เราอาจจะเริ่มด้วยภาพถ่ายหรือวิดีโอ แล้วเอาแชทหวานๆมาประกอบ จากนั้นก็ตอกย้ำด้วยคำให้การของพยานอย่างพนักงานโรงแรม หรือในกรณีการทำร้ายร่างกาย หลักฐานหลักเลยก็คือเอกสารราชการอย่างใบรับรองแพทย์กับบันทึกประจำวัน แล้วก็อาจจะมีคำให้การของเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์มา support อีกที การรวมพลังของหลักฐานหลาย ๆ แบบเข้าด้วยกันแบบนี้แหละครับ เคล็ดลับของการสร้างคดีที่แข็งแกร่ง และปิดช่องโหว่ได้รอบด้าน สุดท้ายแล้วข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ในสายตาของศาลแล้ว สิ่งที่สำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าใครถูกใครผิด แต่คือสิ่งที่ใครสามารถพิสูจน์ได้ต่างหาก เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวจึงเปรียบเสมือนพลังที่แท้จริงครับ คดีที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพยานหลักฐานที่รัดกุม และเชื่อมโยงกับข้อกฎหมายได้อย่างชัดเจน นั่นแหละครับ คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ และแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องข้อเท็จจริง เรื่องกฎหมาย เรื่องหลักฐานมาตลอดทาง แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นี่คือการเดินทางที่ส่งผลกระทบต่อหัวใจอย่างลึกซึ้ง ผมเลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันดูนะครับว่า เมื่อการเตรียมหลักฐานในทางคดีมันเสร็จสิ้นลงแล้ว เราจะเริ่มต้นเตรียมหัวใจของเราเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปได้อย่างไร สวัสดีครับ